คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้ล่าสุดเลยนะครับ ผมได้เหรียญห้าบาทมาสามเหรียญนะครับ ห้าบาทสามเหรียญนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สิบห้านะครับ มูลค่าหน้าเหรียญสิบห้าบาทนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ที่ขายให้ผมนะครับ ก็คือเป็น เอฟ ซี จากไม่ใช่ เอฟ ซี หรอกเป็นพี่ที่รู้จักกันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ รับเงินไปชุดนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทำไมถึง หนึ่งพัน บาท มาดูกันเลยนะครับเป็นเหรียญห้าบาทที่ผมทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แสนกว่าเหรียญ ราคารับซื้อณปัจจุบันวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคามีการปรับลดลงนะครับ ใครที่มีเยอะๆนะครับ คิดว่า ราคาถูกเกินไปนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ รอให้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ เหรียญมีขึ้นมีลงนะครับ เรารอช่วงจังหวะเวลานะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อนาคตปีหน้าราคาอาจจะขึ้น หรือไม่แน่ปีหน้าราคาอาจจะลงนะครับ เราก็ลองดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันวันนี้นะครับ ถ้าขายเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่เหรียญละไม่เกินสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ดูแค่ปีพศเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ แบบนี้นะครับ สามเหรียญแบบนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวแยกให้ดู เหรียญนี้สภาพค่อนข้างจะ ผ่านการใช้งานไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับ ก็ยังซื้อไหวอยู่ที่เหรียญละสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ตามสภาพนะครับ ก็สามร้อยบาทนะครับ สองเหรียญเจ็ดร้อยบวกกับอีกสามร้อยนะครับ ชุดนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ ทำคลิปสั้นๆนะครับ อาจจะพูดเร็วหน่อย ส่วนเรื่องราคารับซื้อนะครับขอคนที่พร้อมจะขาย ขอคนที่รับราคาได้นะครับ ซื้อถูกเกินไป เก็บเหรียญของท่านไว้นะครับ นำไปเสนอหลายๆช่อง ถ้าเกิดว่าช่องไหนซื้อแพง ส่งไปขายได้เลยนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ ผมไม่ได้แบบยังไงอ่ะ ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำคลิปให้ความรู้ไปนะครับ คนที่พร้อมจะขายก็มีนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็ก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละสี่ร้อยนะครับ ผมก็ต้องซื้อมาให้ต่ำกว่าสี่ร้อย เพราะว่าผมจะขายราคาเดียวกับกับกลุ่มซื้อขายนะครับ กลุ่มซื้อขายเขาขายกันสี่ร้อย ผมก็ต้องรับซื้อเต็มที่แค่สามร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็คืออธิบายกันตรงๆนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ชุด ชุดนี้คลิปนี้นะครับ สิบห้า บาทเปลี่ยนเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท เรื่องจริงไม่ได้โม้นะครับ ใครมีอยากขายทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิป หรือว่าท่านที่รับชมทางเพจนะครับ ก็ส่งรูปไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ ติดต่อติดต่อได้หลายช่องทาง รับซื้อจริง ติดต่อได้นะครับ SaranromCoinChannel และ SaranromCoinFc นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ